พี่น้องครับบรรยากาศเต้ยลานะครับสอดแจ้งจ่างป่างเจ็ดโมงเช้านะครับพี่น้อง ขณะนี้เป็นเวลาเจ็ดโมงเช้า อ่ะ อันนี้พระเอกวรชัยเรานะฮะเต้ยล่าครับพี่น้องเจ็ดโมงเช้าจะว่าแดดออก แจ้งจ่างป่าง
ขอบคุณและสวัสดีค่ะ ดังๆเลยสวัสดีค่ะนะส่งเรื่องของเพื่อนแล้วบอกกันงานหนายี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์ที่บ้านหนองต่อเด้อพี่น้องเด้อ
พี่น้องบ้านผือยังหลายอยู่นะครับนี่
ต่ออยู่กองไก่บ้านเฮา
พระเอกวรชัยนะครับเจ้าของผลงานเพลงไสว่าจนสิทนได้นะครับพี่น้องฝากน้ำเด้อ นะครับ อ่า
ไปไหนไปขึ้นดอกจานมาดิแม่
<laughs> ขึ้นมันบ่ทันหอดยามบ่ทันหอดยาม ดอกจานบ่ทันหอดยาม
ตำนานจนได้
<laughs> โอ้ขอบคุณพี่น้องบ้านผือหลายๆนะครับเต้ยลาวันนี้คนก็ยังเยอะอยู่นะครับเนี่ยพี่น้อง สอดแจ้งจ่างป่างเจ็ดโมงเช้านะครับจะว่าแดดออกพี่น้องเอา มาเบิ่งความแหล่ของหมอลำเด้อ
แหล่ว่าพ่อ แหล่ว่า
เออ อ้าวพบพ้อกันไหมครับ สวัสดีครับพี่น้อง